สัมผัส ลงมนปัก ทพี
เฮ้ย
เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน
เขียนว่าอะไรวะน่ะ
เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอันเป็นชิ้น
คืออะไรอะอรยอ
อรยอ อะไรลองนึกดูสิ
อรยอ อรยอ
ลองช่วยนึกดู
เฮ้ยอรยอ
อะไร
อะไรยนต์
ไม่ใช่
มาเสียงกง คืออะไรวะอรยอ
อรยอก็ตรงตัวอยู่แล้วไหมคะ
อะไรเอามานี่ อะไร
อรยอตรงตัวอยู่แล้ว
อะไรอรยออะไร
อลันยิง สองเด้งเลยวันนี้
นึกออกไหม
ไม่ออกเลยพระเจ้าค่ะ
เธอเป็นหญิง มี บาปเธอ นั้นถูกสาปเป็นมา
เขียน อรยอ อรัญญา
เฮ้ย
อรัญญา
จริงปะเนี่ย
องค์หญิงอรัญญาจริงๆด้วย
จริงเหรอจ๊ะ
เขียนอรยอ อรัญญาก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่อ อรัญญา มายืนน้ำตา
พระพี่นาง
ไหล
ผมฉันขอโทษพี่ค่ะ
พระพินางรัญญา
ผมฉันสุภสิทธิ์
ตัวจริงเข้ามาแล้ว
ยืมแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้
สอนสิงห์ไม่ใช่สุภสิทธิ์ จะเล่นแทนไปพูดชื่อผิด
เล่นมาตั้งหลายคืนแล้วยังจำชื่อตัวแสดงไม่ได้
เฮ้ยใครจุดพลุวะ
กูตีมึง
พระพินางรัญญา ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้นะพี่ยักษ์ค่ะ เพราะแบบนี้ใช่ไหม ที่พระพินางรัญญากลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ จะไปมีรักใหม่ เพราะว่าจะทำให้พระพินางรัญญาต้องคำสาปกับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าหากว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันแน่นอน และกระหม่อมฉันจะทำยังไงดี กระหม่อมฉันจะช่วยอย่างไรได้บ้าง มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะพระพี่นางรัญญา
โอ้โห
อะไรวะ
ม้าหมุน
มันหมุนตัว เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ม้านั่ง
ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวม้าหมุนม้านั่ง เอ้า นี่ก็ชิงช้าสวรรค์นะสิ
เอาถีบ
อย่ามายุ่งเก็บแล้ว
หมาชอบ
มาจะจาม
มา
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉัน
เป็นไร
จะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางรัญญาเองพะยะค่ะ เอ้ยโอ้นี่หรือ อรัญญา คือมา เขา ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน
พระพี่นางรัญญา
ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า ไพร
องค์หญิง
เอ้ยเรานั่งมองต้องสะดุด สุดจะต้าน ให้ไปเอาผ่านที่ศาลพ่อพันคาย
มึงบ้าเปล่า
มีไก่ด้วย
เขาสามร้อยยอดมึงไปทำไมล่ะมึงอ่านก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ เออเออเออลบลบ ลบลบลบอ่านผิดลบเลย
แล้วไปลบแล้วจะอ่านยังไงต่อเนี่ย
เขียนใหม่
กูไม่ใช่หมา
เขียนใหม่มึง
เอา
ได้อ่าน
เชื่อกูเถอะ
เอากูเขียนก็ได้
ไว้ไหม อ่าน
เขียนใหม่
อ่านทันก็เขียนเลยให้เหมือนเดิมนะรู้หรือเปล่า
จำแม่นอยู่แล้วเมื่อคืนก็เล่น
ดีดีดี
อ่า
อ่าน
เขียนเหมือนเมื่อคืนเลยนะ
อืม
จะได้อ่านเหมือนเมื่อคืน ให้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด และให้นำพานทอง มา
ตามนั้นนะ
ให้เอาพานทอง
อ่านไปเลยออกเสียงดังๆ
ให้เอาพานทองมาลองเลือดจากทรวงอกของตะป๊อกและให้เป็น เป็นรูปร่างของพระพี่นางรัญญา
โอ้ย
เฮ้ย
มึงกล้าเขียนแบบนี้กับพ่อได้ไง
น่าพ่อมึงอะ พ่อมันอะ
เออ แล้วจะไปเอาพานทองจากเขาได้ไงจะเอาไปไปเอาเลือดจากลุงป๊อกได้ไง
ทำไม
ลุงป๊อกเขาไม่มีเลือดเขาไหลตาย
โอ้โห
มึงจะไปเอาพานทองจากพ่อมึงเอาเลือดจากพ่อมึง
ไอ้จันขวาน
อืม
เขาจะมีเลือดให้มึงได้ไง
ทำไม
ไอ้บ้าเขาเหลือแต่กระดูกแล้ว
แต่ละคนมึงนี่เนอะพ่อกูยังอยู่
แล้วมาเขียนนั่นไหมเนี่ย
ก็อ่านในเรื่องสิ
แล้วใส่แว่นทำไมเนี่ยเล่นลิเกมึงมัน
สายตากูเอียง
สายตาเอียง
มันจะเอียงสักแค่ไหนมัน
อายุอายุมันมากขึ้นสายตาสายตามันจะเอียงแล้วก็
มันเสียบุคลิกภาพ
ก็มันมองไม่เห็นน่ะ
เอียงเยอะ
เอาออก
เอียงเยอะไหมเนี่ย
โอ้ยใส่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 
ใส่เลยใส่
ใส่ใส่ใส่ มึงเอียงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
กูเอียงมาก
แล้วมึงขับรถมึงก็ต้องใส่แว่นตลอดเลย
มันอันตรายสมัยนี้
ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยใส่
เฮ้ย ใส่ใส่ใส่เลย
ปวดหัวเลยเดี๋ยวพอถอดแว่นไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ เออไปหาหมอบ้างเนี่ยไหนลองดู
ยัง
ยังไม่ได้ถอด ยังไม่ได้ถอด ตลกแล้วตลกแล้ว
ทำร้ายแต่กู
ไม่ไปหาอะไร อ่านเอียงอ่านนี่
มันจะเอียงอ่านทำไมสายตาเราดี
ให้นำพานทองมาลงเลือดจากทรวงอกเมียน้อยและให้ไปลดร่างของพระบิดารัญญาจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
อืม
พานทองเขาสามยอด และพานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
พานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
อันนั้นไม่อำเภอพานทองเอาพานทองจริงๆดิ พานทองจริงๆอะ
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ดูไบ
อะไรดูใบอะไร
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
เอ้ามึงไม่รู้จักพานทองแท้ไง
เอาแล้ว
มึงรู้จักมั้งเปล่า เขาบินกลับมาไทยแล้วเขาติดคุกแล้วออกไปแล้วมั้ง ไอ้ควายดูข่าวมั่งมึงอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมผมไม่รู้
รู้เปล่า
ผมผมไม่รู้ไม่รู้เอ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดไม่รู้ไม่รอด
นู่นน่ะ
เออไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอ
อันนี้ผมสามารถเดินหนีไปได้เลยใช่ไหมครับ
อยู่ด้วยกันก่อนสิ
ไม่เอาหรอก
ไม่มีปากมีเสียงเลยนะคนนั้นน่ะ อะไรจะเข้ามาใกล้ เออ เดือดร้อนตัว
รักกันน่าดู
นี่แยกย้ายกันไปหาพานทองเลยนะเจ็ดวันหาให้เจอให้ได้จะได้ช่วยเหลือพระพี่นางอรัญ
เจ้าค่ะ
แล้วแล้วได้พี่ครับ
ญา อันนี้ไปด้วยไม่
เดี๋ยวไปด้วย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปประกันตัวให้
ไม่เอา
ไม่ต้องตามมา